เปิดราคางัวท้องห้าเดือนกว่าครับ บรามันลูกผสม นิสัยดีดีจังเชื่องจังซี่ล่ะครับ ท้องห้าเดือนกว่ากับเจ้าอาปาเช่ครับพี่น้องนี่ครับ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ วันที่ผสม ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หกเจ็ด กำหนดคลอดเก้าธันวาคมหกเจ็ดครับ ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ แม่นี่นะครับ เปิดราคาไว้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้องนะครับไม่ถึง สามหมื่น ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย โตใหญ่ๆครับพี่น้อง นิสัยดีดีนะครับ นี่หนังหนาพร้อม ท้ายสูงร้อยสี่สิบสองนะครับ เคยมีลูกละหนึ่งโตนะครับ เล็บดีงามนะครับ ข้อเท้าปกติดีนะครับ นมสีเต่ามีติงทางซ้ายนิดหน่อยติงหนึ่งครับ นะครับให้พ่อจ่อยมาจับให้นะครับ เป็นงอของพ่อจ่อยล่ะ คลิปหูดำบ่ฉีกบ่แหว่งครับ จมูกดำบ่ฉีกบ่แหว่ง นิสัยดีพี่น้อง หุ้งหอมหลังเพิ่น หลังนี่แปลนเอิดเติดเด้อพี่น้องนะครับ กินยาดีแห้งนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้องอ่ะส่งฟรีกะร้อยกิโลเด้อครับ ขาถกขาถอนประกันให้สิบห้ามื้อครับส่วงสุดส่วงจมประกันให้ครับ ท้องกับเจ้าอาปาเช่ครับพี่น้องอันนี้ครับ วันที่สมผลเอาขังสองครับ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์หกเจ็ด หลอดสองอันครบถ้วนครับพี่น้อง เอาตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ ประกันท้อง น่าเลี้ยงพี่น้องนิสัยดีดี พ่อจ่อยเพิ่นตัดเขาไม่เพิ่นกินกินแบบดีครับพี่น้องนะครับ นี่ หนังหนานะครับหลังกว้างดี นิสัยดีพร้อมครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ครับพี่น้องราคาหลักสองนะครับ อ่ะเล็บงามข้อเท้างาม เชื่องครับพี่น้อง ซื้อให้ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้นะครับ แม่นี่เบิ่งด้านหลังเพิ่นครับเครื่องดำนะครับ เครื่องดำนี่เรื่องหลังเพิ่นมองหลังกว้างดีบ่พ่อจ่อยกระลูบจับให้แล้วพี่น้องมันหูอ่ะพวกหางดำครับนมสีเต่ามีติงฟังสายติงหนึ่งครับจับได้ทุกหม่องบ่เตะบ่ถีบพี่น้องเบิ่งเบิ่งพ่อจ่อยเพิ่นลูบเพิ่นจกเอาหูคักหูแน่ท้องห้าเดือนกว่าครับพี่น้องประกันท้องเด้อแม่นี่เบิ่งเอาเบี่ยงเอาเบิ่งฝั่งขวาเพิ่นเอาดันหูไหลตามจริงเตะได้บ่เตะครับพี่น้องหูแห้งนี่ครับหน้าตาน้องมันครับว่ามันลูกผสมครับนี่เป็นงัวของพ่อจ่อยเด้อครับเล็บงามข้อเท้างามพิกัดบ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับหนังหนาพี่น้องเห็นบ่ครับนี่หลังกล่องเป็นหอมหลังเพิ่นกินดีเลี้ยงง่ายครับแม่นี่อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยครับพ่อจ่อยกับเป็นพ่อพี่จ้าเองกันแหละครับพี่น้องเพิ่นว่าน่าเลี้ยงเพราะมันหูพี่น้องสูงร้อยสี่สิบสองครับแม่นี่เคยมาดูกับหนึ่งตัวครับตัวที่สองในท้องสดดีเนื้อหนังดีป่ะทุกอย่างนะครับท้องห้าเดือนกว่าเอาประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องครับมักถือใจโทรมาหาพ่อจ่อยได้อ่ะให้เบิ่งยางจักหน่อยนะครับคลิปสั้นๆครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม